ยังดึงสายอยู่ ดึงสายอยู่ ดึงแล้วครับ โอ้ เรียบร้อยครับบาดนี้ อย่างใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห อย่างใหญ่เลยครับ เป็นโลมั้งครับนี่ เอาละครับ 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 ดึงสายครับ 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 เห็นต้นข้าวครับ ตีงนี่ครับ ตีงงึกๆ อยู่ครับ ดึงแล้ว ดึงแล้ว โอ้โห โอ้ ใหญ่อยู่ครับ นึกว่าตัวน้อย นึกว่าตัวน้อยครับ ใหญ่ ใหญ่เสยอยู่น้ำตื้นๆ อยู่ครับ นึกว่าตัวน้อยครับ อยู่น้ำตื้น ใส่เติบครับ นึกว่าปลาน้อยกัดปุ๊เมื่อกี้ เดี๋ยวใส่เบ็ดใหม่นะครับ ตัดสายนะครับ การใส่หญ้านะครับ เบ็ดจะเป็นฮูนี่ครับ เราก็ตัดต้นหญ้าที่มีรูนะครับ ตัดแต่งหน่อยนึงครับ เอามาใส่อยู่นี่ครับ กันมันติดหญ้ายามเราโยนไปครับ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ มื้อนี้รู้สึกว่าปลาสิกินอืดอยู่ครับ มันอยากระแวงครับ มันอิ่มครับ มัน 3-4 มื้อแล้วนะครับ นี่ครับ นกปากห่างบินมาท่ามกลางพายุครับ มื้อนี้เสื้อกันฝนก็ลืมถือนะครับ เอาละครับ โอ้ เมื่อกี้นี่ ดึงแล้ว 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 เอาแล้ว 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 ปั๊มแล้วครับ ปั๊มต้นข้าวติงงักๆ อยู่ครับ ขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวมันลงท้องครับ โอ้ย หลุด ตัวใหญ่ครับ นึกว่าตัวน้อย โอ้ ติดหญ้าครับ ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวลงไปกินใหม่ครับ สิกินอยู่บ่ครับ ยามมันตื่นแล้วครับบาดนี้ โอ้ น่าเชื่อครับ ผมนึกว่าลงท้องแล้ว โอ้ ตื่นเลยครับบาดนี้ ตื่นเลยครับ บ่กล้ากินเลยครับบาดนี้ โดดหนีเลยครับ <laughs> สงสัยเจ็บปากเลยครับ เดี๋ยวต้องให้มันลืมก่อนครับ จักหน่อยครับ เดี๋ยวลงไปใหม่ครับ นี่ครับ ต้นหญ้าตีอยู่ครับ ต้นข้าวตีอยู่ครับ นี่ครับ จุดนี้มันหกนะครับ เพิ่นกัดกับติดหญ้าติดหยังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นข้าวตีอยู่ครับ ยังบ่กล้ากัดครับ ระแวงครับ ตอนนี้กำลังระแวงครับ บ่กล้าครับ โป๊ะ เดี๋ยวต้องให้มันลืมจักหน่อย ตอนนี้ผมก็นั่งรอประมาณนาทีนึงนะครับ ให้มันลืมนะครับ เดี๋ยวเอาลงไปใหม่นะครับ ปลายังอยู่อยู่นะครับ เพราะต้นข้าวยังตีงงักงักอยู่ครับ แต่รู้สึกว่าจะเจ็บปากนิดหน่อยนึงครับ ยังระแวงครับ เดี๋ยวโยนลงไปกินใหม่ลองเบิ่ง เอาละครับ ดึง ดึงแล้ว ดึง ดึง ดึงค่อยๆ ครับตัวนี้ ดึงค่อยๆ ครับ ดึงสายไปแล้วครับ ปุ๊บ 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 เมื่อกี้นี่ ตรงนี้ต้องให้มันกลืนครับ บ่ได้ครับ แบบนี้ครับ ลากสายไปแล้วครับ ตัวนี้ลากสายไปแล้วครับ ลากสายไปแล้วครับ ต้นข้าวขยับแล้วครับ ต้นข้าวขยับแล้วครับ ตัวนี้รู้สึกระแวงแฮงนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าดึงรอบนึงแล้วนะครับ เพิ่นกินแบบค่อยๆ ครับ บาดนี้ครับ ดูดเอาเลยครับ รอลุ้นเบิ่งนะครับว่าโตสิใหญ่ส่ำใดนะครับ อมเหยื่ออีกแล้วครับ มีโอกาส บ่มั่นใจครับแบบนี้ ยังดึงสายอยู่ ดึงสายอยู่ ดึงครับ โอ้ เรียบร้อยครับ บาดนี้ อย่างใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห อย่างใหญ่เลยครับ เป็นโลครับนี่ โอ้ย ผมว่าแล้วครับ นี่ครับ ระแวงครับตัวนี้ ส่ำแขนครับ ประมาณโลครับ ลงท้องเลยครับ รอบนี้ นี่ผมขออนุญาตใส่ข้องก่อนนะครับ เดี๋ยวมันหลุดนะครับ โอ้ ลงท้องครับ เลือดแตกแล้วครับ อย่างใหญ่ครับตัวนี้ เบ้อเริ่มเลยครับ ประมาณ 1 โลครับตัวนี้ครับ ดึงสายจุ๊บเลยครับตัวนี้ ดึงรอบแรกหลุด เพิ่นระแวงนะครับ แต่เราก็ต้องให้มันลืมก่อนครับ จั่งเอาใหม่ครับ มีสิทธิ์ตายครับตัวนี้ เลือดมันออกครับ กินลงท้องครับ ปล่อยมันกินเหิงครับ ย้านบ่ได้ เดี๋ยวตัดสายก่อนครับ โอ้โห อย่างใหญ่ครับ ต้องได้รอให้มันอย่าระแวงก่อนนะครับ เพราะว่าดึงก่อนรอบนึงแล้วหลุดครับ ครับผม กะมื้อนี้รู้สึกว่าสิหมานอยู่ครับ ทีแรกนึกว่าสิบ่ได้ เพราะว่าปลาซิวบ่ค่อยเห็นนะครับมื้อนี้ ครับผม เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ทุ่งนะครับ ก็ยังครึ้มฝนคือเก่า พายุก็ยังบ่ออกครับ ตัดสายแล้วก็ใส่เบ็ดใหม่นะครับ เพราะว่าเฮาดึงขึ้นมามีโอกาสหลุดเนาะครับ ก็เลยปล่อยให้มันกลืนนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้าตัวน้อยๆผมดึงขึ้นมาคุบเอาเลยครับ อันนี้มันตัวใหญ่เลย ผมนึกอยู่ต้องตัวใหญ่นี่ครับ เพราะว่าปลาน้อยเข้ามาบ่ได้ แต่ตัวใหญ่มันสิขึ้นมานะครับปลา แต่ถ้าตัวน้อยหลายโป๊ะปะโป๊ะปะมันเป็นตัวน้อยครับ แต่ถ้าเงียบๆ บางเทื่อนี่ตัวใหญ่เข้ามา ตัวน้อยมันสิหนีหมดครับ แม้กระทั่งงูครับ งูก็ยังหนีครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาครับ เพราะว่ามื้อนี้น้ำมันขึ้นนะครับ ปลาใหญ่เลยขึ้นมาหน้าโพนนะครับ อยู่หน้าหลุบหน้าหนองนี่เป็นปลาซิวครับ มื้อนี้เพิ่นตึกสะดุ้งได้อยู่ครับ แต่บ่ได้ไปถ่ายครับ นี่ครับ มัดเบ็ดแล้วก็เขียด เอาเขียดอยู่ในคลองนะครับ มาเสียบนะครับ นี่ครับ ผม นี่ครับ เมื่อกี้นี่ปลาใหญ่ผมโดดออกจากคลองครับ ตั้งไว้ครับ ง่ามันดอนเลยครับ โอ้ย เสียดายครับ นี่ครับ ต้องได้กลับบ้านแล้วครับ บ่ไว้ใจคลองแล้วครับเนี่ย แม่มันก็ได้สี่โต โตใหญ่ครับ ต้องได้กลับเมือเฮือนก่อนแล้วครับ เพราะว่าปลาโดดออกจากคลองครับเมื่อกี้นี่ครับ ให้ผมใจทอดครับตอนนี้นะครับ เพราะว่า โอ้ นี่ครับ ง่าคลองมัน ผมบ่ได้ขัดนะครับ ความผิดที่ผมเนี่ย ได้ตัวใหญ่มาแล้วผัดวางคลองไว้ สิเอาตัวใหม่ครับ ปลากระโดดออกกับลงน้ำคือเก่า ติดเบ็ดไปนำเลยครับ เบ็ดที่ผมตัดสายนะครับ ก็รู้สึกว่าเพิ่นสิไปตายบ่องใหม่พุ้นละ มื้อใหม่พุ้นละครับ เป็นตาเสียดายนะครับ ใผมาเห็นก็คงสิเอาไปกินนะครับ เพราะว่าเบ็ดมันลงท้องแล้วนะครับ ผมตัดแล้วผมไว้ในคลองแล้วมันโดดออกครับ โดดออกจากง่าเลยครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ มื้อใหม่จั่งพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้เอาปลาขึ้นไปไว้ก่อนครับ มันรู้สึกว่าสิออกอีกครับเนี่ย บ่ไว้ใจคลองแล้วครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับ นี่แหละครับ เมื่อกี้นี้เสียศูนย์นะครับ เลยขึ้นมาเลยครับ ตึกบ่พอชั่วโมงครับ ปลาโดดออกจากคลองครับ <laughs> นะครับ โอ้ ตาเสียดายครับ ถืกเบ็ดแล้วก็ยังออกจากคลองได้ครับ มันนี่ตัวใหญ่ๆครับมันนี่ คาเบ็ดนำอยู่แม่มาครับ นะครับ โอ้โห นี่ตัวใหญ่ๆครับมัน โดดออกแบบเดียวครับกิน แต่มันลงน้ำครับ ลงให้น้ำกิน โอ้ ใจผมเสียแล้วครับ เอาแค่นี้แหละครับ มื้อนี้ได้แค่นี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ลูกมันครับ นี่รุ่นจิ๋วครับ ได้ก่อนหมู่ โอ้ โดดไปเซยครับเมื่อกี้นี่ <laughs> ง่าคลองมันบ่ดีครับนี่ครับ ผมตั้งไว้แล้ว ไปตึกตัวใหม่นะครับ ตั้งไว้โดดออกแล่นมาคุบบ่ทันนะครับ ลงน้ำเลยครับ ติดเบ็ดไปพร้อม สงสัยสิไปตายมื้อใหม่พุ้นละครับ เอ้า บ่เป็นหยังครับ คนยังสิมาเห็นครับ นี่ครับ โอ้ ครับ เอามื้อใหม่จะแก้ตัวใหม่ครับผม